มารู้จักกับฝ่ายถูกบอกรักกันก่อนครับ คุณโบ๊ทอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนสระบุรีโดยกำเนิด ปัจจุบันทำงานเกี่ยวกับการประสานงานขายในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง คุณโบ๊ทเป็นคนเงียบๆ เรียบร้อย จะสนุกก็ต่อเมื่ออยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิท และตอนนี้คุณโบ๊ทได้หลงรักรุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันคนหนึ่ง ซึ่งเคยมีโอกาสได้ไปร่วมสัมมนากันเมื่อครั้งที่ทำงานที่เดิม จากวันนั้นถึงวันนี้คุณโบ๊ทก็ประทับใจเป็นอย่างมาก ซึ่งวันนี้ก็ได้รวบรวมความกล้ามาบนขบวนรถไฟรัก เพื่อมาขอความรักจากคุณมอส หรือที่เพื่อนๆชอบเรียกกันว่ามิสะฝ่ายถูกบอกรักของเราในวันนี้ครับ คุณมอสอายุ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว คุณมอสเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ตลก ไม่คิดมาก และที่สำคัญเป็นคนชอบแต่งตัวเลียนแบบการ์ตูนญี่ปุ่นมาก ไม่แน่ หนุ่มๆที่มาขอความรัก อาจจะต้องแต่งตัวเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นก็เป็นได้ วันนี้คุณโบ๊ทจะมาขอความรักจากคุณมอสได้หรือไม่ คุณโบ๊ทจะแต่งตัวเป็นการ์ตูนใดมาเอาใจคุณมอส ต้องมาเอาใจช่วยขบวนรถไฟรักแห่งนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ว่ารักในครั้งนี้จะเป็น
ช่วงรถไฟรักสนับสนุนโดยน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ครับ รถไฟรักมาแล้วนะครับแหมผมลุงพันธ์ก็มาประจำสถานีรถไฟนี้แล้วนะครับวันนี้ ฝ่ายที่จะถูกบอกรักนั้นพร้อมอยู่แล้วนะครับก็คือน้องมอสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเป็น สาวเท่น่ารักอ่าใช่ไหมฮะใช่ไหมอย่างนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะแต่แต่ถ้าถ้าพูดจริงๆก็คือหลายบุคลิกมากกว่า
เออ เป็นผู้หญิงหลายบุคลิกอย่างเช่น
อืม
มีบุคลิกอะไรบ้างครับที่อยู่ในตัวมอส
ก็บางทีก็หวานได้เปรี้ยวได้
หวานได้เปรี้ยวได้
ห้าวได้
ห้าวได้ด้วยเหรอ
ลุยค่อนข้างลุยอะค่ะ
อ๋อ
จะจะไม่แบบว่าเอ่อเรียบร้อยเกินไปก็ไม่ใช่
แต่ว่าไม่ใช่แบบออกไปแนวแบบทอมๆอย่างนั้น
ไม่ค่ะไม่ไม่ส่วนใหญ่เพื่อนจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทอม
แล้วจริงๆตอนนี้มีมีมีใครมาดูแลกิจการหัวใจเรายังครับ
เอ่อ จะว่ายังไงดีอะครับ
เอ
ไม่ไม่ได้ใส่ใจใครเป็นพิเศษดีกว่า
อ เนี่ย
ประมาณนั้น
แต่ก็มีอยู่บ้าง
<laughs> เออก็
แสดงว่าต้องมีแบบว่าเขาเรียกกันใน
อืม
สเปคของเราอ่ะ ประมาณไหนครับผู้ชายอ่ะ
สเปคเหรอคะชอบผู้ชายตาโตโต
เออ
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ใช่ เออชอบผู้ชายตาโตค่ะชอบ
ครับนกคู่กันฮะ
ไม่คือคนตาโตเขาจะเอ่อมอสมีความรู้สึกว่ามีเสน่ห์นะ
อืม
ตาโตข้างในตาสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยขาวขาว
ครับ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมนะเคยดูรายการเราไหมครับ
เคยค่ะเคย
เคยดูนะเดี๋ยวจะมีรถไฟออกมานะครับพร้อมกับคนคนหนึ่งผมไม่รู้เป็นใครนะเขาจะบอกรักบอกสิ่งที่เขาประทับใจคุณเนี่ยหกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีจากนั้นมอสจะต้องเลือกว่าจะ say yes หรือ say no ถ้า say yes ปั๊บ รถไฟจะจอดตรงนี้ครับเขาจะเดินมาเคียงข้างน้องมอสนี่คู่กันเลยประกบกันเลย แต่ถ้า say no ปั๊บ รถไฟก็จะเลี้ยวออกไปเลยครับ
โหดูร้ายแรงจังเลย
ดูโหดร้ายเวลาเรามีทีมงานคอยเก็บอยู่ครับ พวกที่แบบตกไปก็ทีมงานเราเก็บหมดเลยนะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาละครับรถไฟรักขบวนนี้ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางได้ครับ
เฮ้ยสวัสดีมิสะ
สวัสดี
เป็นไงบ้าง
สบายด
ก็
ี
เขินอะ
โมเหรอ
อยากกระโดดลงรถไฟมาก แต่พี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งกระโดดเลย เออก็ เกือบปีแล้วเนาะที่เรารู้จักกันมาก่อนที่ทำงานเก่าอ่ะเออ
อือฮึ
ก็ ก็ดีใจที่ได้รู้จักกันนะเออจำได้เปล่าว่า วันวันเกิดผออะที่เราไปไปเต้นไปแสดงอะไรกันอ่ะเออที่ผอดูเออ
ทำได้ เต้นบ้าเต้นบอยบนเวที
นั่นแหละวัน ที่มิสาบอกว่าเอออยากเต้นคู่กับเราอ่ะที่อยากเต้นคู่กับโบ๊ทอ่ะเออแล้วเราก็แบบ เฮ้ย เออเรา ดีใจอ่ะดีใจที่ มิสาบอกว่าอยากอยากเต้นคู่กับเราแต่ไม่รู้นะว่าว่าอยากเต้นกับเราจริงๆหรือเปล่าอาจจะพูดแบบว่าไม่รู้จักใครมาก่อนก็เลยแบบเฮ้ยรู้จักเรามาอยากเต้นกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออแต่วันนั้นนะเราอยากเต้นกับมิสาจริงๆขอแก้ข่าวเดี๋ยวหาว่าเราไม่อยากเต้นด้วยเพราะว่า มีพี่เขาแยกเรา มีตัวอิจฉาเขาแยกคู่เราอย่างเงี้ยเออ อืมแล้วก็ วันรับปริญญาของเราก็ขอขอบคุณมิสะนะที่ เออมาเซอร์ไพรส์มาหาเรา แต่ว่าเราไม่ได้ take care อะไรมากเพราะว่า เออวันนั้นเพื่อนเยอะแล้วเราก็วุ่นๆอ่ะก็ขอโทษทีแล้วกัน ก็ เห็นมิสะบอกว่าอยากให้เราแต่งคอสเพลย์แต่งแบบตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเกาหลีญี่ปุ่นเราก็ วันนี้ก็แต่งมา ได้แค่เนี้ย
อันนี้เป็นเป็นตัวอะไรครับ
ตัวอะไรไม่รู้ฮะ คือเสื้อก็ยืมเพื่อนมาเข็มขัดก็ยืมเพื่อน
โชว์ได้ไหมฮะจะโชว์
กางเกงกางเกงก็ยืมเพื่อนมา
นี่ครับ
คือทั้งทั้งตัวไม่มีอะไรเป็นของผมเลยครับ เออ ครับก็ นานๆจะได้แต่งให้เห็นทีก็ประมาณนี้แหละเออ ก็ ดีใจนะที่ได้รู้จักแล้วคุยกันแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยมาก ไหนๆก็เราก็ถือโอกาสให้วันนี้เป็นวันที่เราแบบ เออได้มาเจออ่ะเออแล้วก็จริงๆก็อยากเจอทุกวันแหละนะ แต่ว่างานเราก็ไม่ตรงกันใช่ไหมเออ ไม่ว่ามิสาจะโยกไปที่ no หรือ yes ก็ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็ ยังโทรหากันได้ยังคุยกันได้อืม ไม่ว่ามิสาจะ นอนตื่นสาย ชอบมาผิดนัด
นี่เผาอ่ะ
ชอบมาผิดนัดแล้วก็ เมาไม่รู้เรื่องอะไรยังไงเราก็เออ เพราะว่ามิสาก็ น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ คุยสนุก อืมแล้วก็เข้าใจเรา ให้คำปรึกษาได้แล้วก็ ดูเป็นผู้ใหญ่อะ ดูเหมือนคนฉลาดแล้วก็เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง เราก็อยากบอกมิสาว่าเออ เราก็เลย อยากจะมาบอกวันนี้ว่า เราชอบมิสานะ
ประโยคสุดท้ายครับ
ครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาก็ทำให้เรา ตัดสินใจมาที่นี่ในวันนี้ มาเพื่อเจอ และมาเพื่อบอก เออ ว่าเราชอบมิสา
หมดเวลาครับ เอาละครับ น้องมอสจับคันโยกไว้ครับสองมือนะครับ ฟัง ผมนะครับ เมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องราวหกสิบวินาทีจากชายนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้การตัดสินใจนะครับอยู่ที่น้องมอส ว่าจะ say yes หรือ say no
บอส ไม่ว่าคำตอบออกมาเป็นยังไงรับได้ใช่ไหม
อืม ไม่เราก็ เป็น เพื่อนกันมาแต่แรกอยู่แล้วเราก็ไม่ได้อะไรหรอกเออ
รอสัญญาณจากผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ตัดสินใจครับ เมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องราวหกสิบวินาทีจากชายนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้การตัดสินใจนะครับอยู่ที่น้องมอส ว่าจะ say yes หรือ say no ถ้าพร้อมแล้ว ตัดสินใจครับ yes ครับ ครับเป็นไงครับต้องถามอันนี้น้องมอสนี่ใครครับชื่ออะไรครับ
โบ๊ทค่ะ
บอสครับ
โบ๊ทครับวินาทีที่ น้องมอสเนี่ยกำลังตัดสินใจว่า จะ say yes หรือ say no เนี่ยคิดอะไรอยู่ครับตอนนั้น
อืม ก็ ไม่ได้
ลุ้นไหมฮะ
ลุ้นครับแต่ว่า
กลัวไหมฮะกลัวผิดหวังไหมครับ
ไม่ได้กลัวเพราะว่าตอนแรกเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วเราก็คุยกันในหลายเรื่องแล้วก็
อืม ครับ
ประมาณนั้นแต่วันนี้ก็ นานๆได้เจอกันทีครับก็ดีใจได้เจอแล้ว
ฮะ
อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้กันมาสักพักหนึ่ง
ครับ
ครับผม
แหมแล้วยิ่งตอนที่เขาทิ้งท้ายไว้ว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าตัดสินใจยังไงอ่ะเป็นไงครับตอนนั้นที่ฟังประโยคสุดท้ายก่อนที่เขาจะโยก
ก็อารมณ์แบบ แบบเออ
กลัวไหมฮะ
ครับ
เพราะเขาพูดทิ้งท้ายได้หวาดเสียวมาก
ขอบ่นอะไรหน่อยสิ
ว่า
ตอนตอนที่ตามจีบเขาอะนะ
อืมอ๋อเคยตามจีบเขาด้วยเหรอ
คือ คือถ้าไม่แคร์จริงไม่ไปหรอกงานรับปริญญาถ้าไม่สนใจเลยอะ
อ๋อ
คือตอนนั้นยุ่งยุ่ง
คิดคิดว่าคิดว่าหมดหวังแล้วตอนนั้นอะพูดจริงๆ
แล้วตอนนั้นยุ่งยุ่งเลย
อ๋อ
ได้เพิ่งได้งานใหม่ด้วยแล้วก็
ครับ
ยุ่งยุ่ง ย้ายหออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยใช่ครับ
หลายๆอย่างใช่ไหมฮะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรใครช่วงนั้น
เมื่อกี้เวลาจำกัดตอนนี้โบ๊ทอยากบอกอะไรมอสครับเป็นพิเศษ เชิญครับ
ก็ไปกินข้าวกันไหม
ได้แค่นี้เหรอ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราอยากไปทะเลอะ แค่นั้นแหละ
อยากไปทะเลเหรอครับ สวนสยามไหมครับ กรุงเทพก็มีทะเล อยากไปทะเล
เออดีดีนะดีนะไม่บานปลาย
อยากไปทะเลเดี๋ยวแล้วมอสโอเคเปล่าเขาชวนไปทะเลอ่ะ
ไปค่ะไปแต่ไม่
ใส่ชุดว่ายน้ำ
เอาไม่ไม่มีทางมันไปไม่ได้ไม่ใส่ ไม่ใส่เอาไม่ใส่
เอาไม่ใส่เหรอเอาละครับแหมคู่นี้ต้องบอกว่าน่ารักมากๆแล้วก็คงประทับใจ ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมอ้าววันนี้น่ารักแบบนี้นะครับทางรายการมีบัตรล่องเรือรับประทานอาหารค่ำจากเรือแกรนด์เพิร์ลนะครับแล้วก็บัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกครับท่านใดสนใจอยากจะมาบอกรัก แบบ ท่านนี้นะครับคุณโบ๊ทอ้าวฝากเสียงบอกรักได้ที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง เก้า เก้า วันนี้รถไฟรักของเรานั้น say yes นะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับ อ่าและนี่คือรถไฟรักครับ
รักไม่รัก